อืม อืม
สองคนมาเก็บน้อยหน่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ฝนกับพี่ลม จะมาดู น้อยหน่าตามู่ไต้หวันที่ปลูกกันไว้ พี่ลมบอกว่าปีนี้ เราเห็นลูกมาแล้ว เราจะได้กินกันแล้ว สวัสดีพี่ลมเป็นไง <laughs> พี่ลมหน้ายิ้มเฉ่งเลยเห็นไหม ไหน
นี่เห็นหลายลูกมีหลายลูก
ไหน มีหลายลูกใช่ไหม
เออหลายลูกหลายลูก
ไหนดูที่
นี่นี่
มาโชว์ผลงานหน่อยที่พี่ลมปลูกเนี่ย
นี่หนึ่งลูกนี่ลูกนี้
ป้า
นี่
พี่ลมลูกนี้
ลูกนี้น่าจะแก่แล้ว
โอ้โห เพื่อนๆดูจะได้กินแล้วนะคะนี่
เออลูกนี้แล้วก็เนี่ย
นานนานดู
นี่ เนี่ยเห็นไหม
หลายลูกเลยนะเนี่ย
นู่นอีกนู่น
ดูเพื่อนๆดู โอ้
แล้วก็ไอ้กิ่งนี้น่าจะฉีก
พี่ลมในหนานี่เราปลูกกี่ปีนะที่เราพยายามดูแลกันเนี่ย
ปีนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีที่เข้าปีที่3นะ
เข้าปีที่3เนาะ
เออ
เราก็พากันลุ้นทุกปีเลยเนาะ
เออ
ว่ามันจะได้กินลูกหรือเปล่า
เออนั่นน่ะกิ่งนี้ว่ามันฉีกกันเลยเนี่ยมันตั้งหลายลูกนี่
โอ้
หนึ่งลูกสองลูกสามลูกเห็นไหมเนี่ยเราไปถ่ายทางนี้นี่ถ่ายทางนี้
ไหน ไป วันนี้นะคะเพื่อนๆมะม่วงไอ้มะม่วง <laughs> ขอโทษทีนะคะติด <laughs> น้อยหนานะคะตามูไต้หวันนี่มันเป็นน้อยหนาที่นำเข้าจากประเทศอะไร
ไต้หวัน
ไต้หวันเลยใช่ไหมอ๋อตามชื่อเขาเลยเนาะ
มันเป็นไม่ใช่มันเป็นพันธุ์ของไต้หวันนะ
อ๋อเป็นพันธุ์ของไต้หวัน เรามาปลูกในที่ของเราเนี่ยเราจะดูกันว่ามันจะได้กินไหมเนาะ
แต่แล้วก็ มันจะมีลูกไหม
สรุปคือ
ได้กิน
ได้กินน่านะคะ
ได้กินแล้วปีนี้
ดูต้นนะคะ อายุ3 ปีนะคะนี่ดูต้นในหนานะคะดูเทียบกับพี่ลมนะคะเนี่ย <laughs> สูงสูงมากเลย
นี่เห็นไหมนี่
ไหน
หลายลูกเลยเนี่ย
ไปดูใกล้นะคะ
ต้องมาทางนี้เห็นไหมต้องนี่
สำหรับใครที่สนใจจะปลูกนะคะปลูกได้นะคะ
นี่
โอ้ดูสิดูลูก ว่ะ
นั่นไง ทำเบาๆนะเดี๋ยวกิ่งมันจะหักนะ
ดูนะคะ พี่ลมห่วงมากเลยในหนาต้นนี้
เอาซูมเนี่ยซูมเข้าไปนี่นู่น
นู่นนู่นนู่นดูเพื่อนๆดู
นี่
นู่นโอ้เต็มเลยเต็มเลย
ออกลูกลูกเล็กก็ยังออกก็มี นี่
วันนี้เราจะได้กินกันกี่ลูกเนี่ยดูแล้วเนี่ย
น่าจะแก่หนึ่งลูก
หนึ่งลูกเนาะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยเนาะโอ้ยแต่มันยังต้องเอาไปบ่มก่อนใช่ไหม
มันยัง ใช่เอาต้องบ่มก่อน
ไปบ่มก่อนแล้วนี้เราก็จะมาชิมกันนะคะว่า เมื่อมันสุกแล้วเนี่ย รสเนื้อ รสชาติเนาะรสชาติเนี่ยจะ หวานปกติแล้ว น้อยหนามันก็จะมีรสหวานอยู่แล้วใช่ไหม
เห็นไหม
เราจะดูว่ารสเนี่ยน้อยหนาที่เรากินของเราเองเนี่ยอย่างเราชอบปลูกฝ้ายเกษตรสองเนาะ
อันนี้เก็บแล้วนะ
อันนี้เก็บดูมา โชว์หน่อย
นี่ไง
ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้อันนี้ลูกเขาสมบูรณ์ไหมเป็นแบบนี้ปกติเนี่ย
ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็ทรง
แบบนี้
ทรงมันก็ได้แต่ถามว่าปกติลูกมันใหญ่กว่านี้
อย่างนี้คราวนี้ลักษณะรูปมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ้ฝ้ายเกษตรสองกับไอ้เพชรปากช่องคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันเนื้อน่าจะเหมือนกันมันก็เป็นตระกูลของ นี่น่ะ เหมือนหนังไหม หนัง
เหมือน
ใช่ไหม
เหมือนหนังนั่นแหละ
เนี่ยพี่ลมปลูกไว้สองต้นต้นนี้ได้กินลูกต้นนี้ทำไมต้นมันก็ใหญ่เนาะมีลูกไหมต้นนี้
ก็เห็นมันติดดอกนะแต่ว่ามันน่าจะร่วง
เนี่ย ต้นนี้ก็คือปลูกพร้อมกันไหมพี่ลม
ปลูกพร้อมกันแต่ต้นนี้มันสมบูรณ์น้อยกว่า
แต่ปีนี้ดูใบเขาเนาะหนาเนาะพี่ลมเนาะ คราวนี้มันมีเนื้อหนาอะไรพี่ลมที่ติดกันอะเนื้อหนาอะไรนะ
ฝ้าย
ฝ้ายเหรอ นั่นน่ะฝ้าย
ธรรมดาฝ้ายพื้นบ้าน
อ๋อนี่น่ะฝ้ายพื้นบ้าน นี่อันนี้เห็นลูกเต็มเลยเนี่ย นี่
ฝ้ายพื้นบ้าน
น้อยหนานี่ถ้าเรามองแล้วน้อยหนาเป็น ผลไม้ที่ปลูกง่ายนะพี่ลมเนาะ
นี่ไง
แล้วก็ได้กินตลอดเนาะ
เนี่ย
ดูสิ นี่ นี่ปีนี้โห ดกนะพี่ลม
ปีนี้
ดกมากเลยเนี่ย
ปีที่แล้วก็มีแต่ว่าเราอ่ะ ไม่ได้มาดูมันนกเลยกินหมด
นกกินหมดเลย
มันติดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีนี้เห็นเยอะเลย
ปีนี้
ปีที่แล้วยังไม่ค่อยเยอะปีที่แล้วมัน
เยอะเลยถ้าเพื่อนๆไปชมคลิปเรานะที่พี่ลมมาตัดแต่งกิ่งเนาะก่อนหน้านี้ที่เราทำกันนะคะ สองต้นนี้ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ปีนี้โหดู
นี่
ดูสิ
เยอะอยู่
นี่เยอะอยู่นะคะ สำหรับน้อยหนา
นี่เห็นไหม กิ่งนี้
ทำไมปีนี้พี่ลมจะเอาถึงมันสูงขนาดนี้เนี่ย
นี่ไม่เป็นไร
นู่นดูดิบนยอดมันนู่นนู่นนู่นบนยอดมัน
เอาได้
สำหรับน้อยหนานี่เรา ชอบกินกันเพราะว่ามันเป็น ผลไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยพี่รวมบอกนะคะ
อร่อยอร่อย
ดู
อร่อยนะ
ให้ดู ตรงนี้คือถิ่นของน้อยหนาของพี่ลมนะคะพี่ลมฝากอะไรไหม ฝากชวนเพื่อนปลูกน้อยหนากันเยอะ
ไม่เอาปลูกไว้แค่กิน
ปลูกแค่มากิน
ปลูกไว้แค่
กิน
สำหรับคนไหนที่ชอบกินไอ้น้อยหนาชอบรสชาติน้อยหนาก็เอาแค่กินก็พอ4-5 ต้น
โอเค
แค่นั้นพอ
จ้ะ ขอบคุณมากพี่ลม